ข้อ หนึ่งร้อยสิบหก ค่ะ อ่า ดูที่ choice กันก่อนเลย stimulating analytical นะคะ prioritize แล้วก็ communicative ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็น adjective เหมือนกันหมดอีกแล้ว หน้าตาคำศัพท์ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้วัดความรู้ด้านความหมาย สิ่งที่จะต้องทำก็คือไปแปลโจทย์ก่อนนะคะ Being avid antique collectors antique ตัวนี้ก็คือของเก่าหรือว่าของโบราณนั่นเอง avid ตัวนี้นะคะจะแปลว่ากระตือรือร้นมีความชื่นชอบมากๆ เพราะฉะนั้น being avid antique collectors ก็คือเป็นนักสะสมของโบราณที่ avid ก็คือเป็นพวกตัวยงเลยนะคะ My father and his best friend ทั้งคู่ในทั้งพ่อของฉันแล้วก็เพื่อนของเขาเนี่ย were deep in จุดจุดจุด conversation ซึ่งเขาเนี่ย deep in conversation ก็คือหมายถึงว่าคุยกันอย่างออกรสออกชาติเลยนะคะ about Roman artifacts artifacts ในที่นี้ก็คือสิ่งประดิษฐ์ เวลาน้องๆ deep in conversation กับใครคือหมายถึงว่าคุยกันแบบไม่สนใจอะไรเลยนะคะ แบบออกรสออกชาติ ไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างเลย มันมัน deep ไปในบทสนทนาเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าคำที่เขาต้องการที่จะขยายเนี่ยว่าบทสนทนามันเป็นยังไงเนี่ยมันถึงจะออกรสออกชาติมากๆ ถึงจะตรงกับความเป็นแฟนตัวยงของทั้งคู่นะคะอ่าเดี๋ยวมาดูกันข้อ A stimulating stimulating ในที่นี้คือแปลว่ามันกระตุ้นความสนใจนะคะ มันปลุกเร้าความสนใจ Analytical analytic หรือ analyze นะคะ ถ้าเราดู เอ๊ะ คำศัพท์มันน่าจะคุ้นๆกับคำที่เราเคยคุ้นเคยอยู่นะ analytical ก็คือแปลว่ามันเชิงวิเคราะห์นะคะ prioritize นะคะ priority อ่า priority นะคะ ที่เราเจอกันบ่อยๆ อ่า prioritize ก็คือแปลว่าจัดลำดับความสำคัญ แล้วก็ communicative นะคะ communication ที่เราจะคุ้นเคยกันก็คือแปลว่าเชิงการสื่อสารเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราจะดูว่าตัวไหนเนี่ยน่าจะเหมาะสมที่สุด ก็คำตอบที่ถูกต้องนะคะ น่าจะเป็นข้อ A ก็คือ stimulating เพราะว่ามันน่าจะต้องเป็นบทสนทนาที่มันปลุกเร้ากระตุ้นความสนใจอะ เนื่องจากทั้งคู่เขาเป็นแฟนตัวยงทั้งคู่เลย เป็นคนที่แบบเป็นนักสะสมของเก่าทั้งคู่ แล้วเขากำลังคุยกันอย่างออกรสออกชาติในสิ่งที่เป็นหัวข้อที่มันมันกระตุ้นความสนใจของเขา เขาก็เลย deep in conversation นะคะ ถ้าอย่างข้อ B เนี่ย analytical เนี่ยมันก็ยังไม่ตรงกับบริบทที่เขาให้มาซะทีเดียว เพราะว่าถ้าคุยกันในเชิงวิเคราะห์เนี่ยมันอาจจะต้องมีความเคร่งเครียดเกิดขึ้นนะคะ ส่วนข้อ C กับข้อ D เนี่ยมันก็ไม่ไม่ไม่ตรงกับบริบทเลย prioritize นี่ตัดออกได้เลยนะคะ ส่วน communicative คือมันมีคำว่า conversation ซึ่งเป็นการสื่อสารอยู่แล้ว การสนทนาเชิงการสื่อสารอะไรเงี้ยมันก็ไม่เข้ากับบริบทแล้วเนาะ หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ ก็เลยตอบข้อ A ค่ะ stimulating ค่ะ